ในวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับ SigmaSoft Virtual Molding นะครับผมก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้จำลองนะครับการ ฉีดขึ้นรูปนะครับหรือว่าจะเป็นการอัดขึ้นรูปนะครับของวัสดุในกลุ่มของโพลิเมอร์นะครับก็ในวันนี้นะครับการนำเสนอของผมนะครับอาจจะเน้นไปที่เรื่องของการใช้เครื่องมือนะครับดูว่าณปัจจุบันนี้นะครับซอฟต์แวร์ในกลุ่มนี้นะครับมีความสามารถไปถึงระดับไหนแล้วนะครับมาสามารถที่จะช่วยเรานั้นในการออกแบบแล้วก็จำลองนะครับเพื่อหา solution ที่เหมาะสมที่สุดกับงานของเราได้นะครับก็หัวข้อของผมในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องการลด cycle time นะครับแล้วก็ลดตัว defect ในชิ้นงานยางนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับหัวข้อที่จะมานำเสนอนะครับก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีนะครับของตัว Virtual Molding นะครับก็คือตัว SigmaSoft นะครับแล้วก็เป็นKey Feature ของเขานะครับก็คือตัว Autonomous Optimization นะครับที่มีการนำตัว Design of Experiment นะครับเข้ามาใช้นะครับรวมถึงมีตัว Case Study นะครับให้ทุกท่านได้ลองรับชมศึกษากันนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นการ demo นะครับตัวซอฟต์แวร์ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผม ครับเรามาทำความรู้จักกับ SigmaSoft กันนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Product Overview ของทาง SigmaSoft นะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือสามารถ Simulate นะครับวัสดุได้เรียกว่าครอบคลุมนะครับในงานฉีดขึ้นรูปนะครับในกลุ่มของงานโพลิเมอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพลาสติกนะครับยางนะครับ liquid ซิลิโคนนะครับ กลุ่ม thermoset หรือกลุ่มวัสดุผงนะครับทั้งโลหะและเซรามิกนะครับแล้วก็จะมี ในส่วนของโมดูลเสริมอื่นๆนะครับที่เอาไว้ใช้ทำงานร่วมกันได้นะครับแล้วก็จะมีทั้งตัวโมดูลที่เป็นDesign of Experiment นะครับมีตัว Viewer นะครับให้ได้ใช้งานนะครับ ก็ต้นกำเนิดเขานะครับจะอยู่ที่เยอรมนีนะครับเมืองอาเคินนะครับก็จะเป็น Sister Company นะครับกับทาง Magma Engineering นะครับซึ่งถ้าใครเคยอยู่ในอุตสาหกรรมการหล่อขึ้นรูปโลหะนะครับก็จะคุ้นเคยกับชื่อนี้นะครับ Magma นะครับก็แต่ในส่วนของ SigmaSoft นะครับก็จะเป็นกลุ่มของ Polymer นะครับแล้วก็จะมี สาขานะครับอยู่ทั่วทุก ภูมิภาคในโลกนี้นะครับโดยที่ในไทยเราก็จะมีเป็น Sigma Solution เรานะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผม โอเค เริ่มเข้าเนื้อหาของตัว Virtual Modeling Technology นะครับเรามาเริ่มกันที่Simulation Model Scope นะครับก็คือลักษณะการจำลองนะครับในกระบวนการงานฉีดขึ้นรูปนะครับ process แรกเนี่ยในส่วนของการออกแบบชิ้นงานนะครับเราอาจจะเริ่มต้นหลังจากเราได้ CAD นะครับตัวข้อมูลโมเดลมาแล้วตามที่ดร.ศิษฐวัฒน์ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับเราก็อาจจะเข้ามาจำลองในตัวซอฟต์แวร์นะครับโดยเริ่มต้นโดยการเอาตัว Data เข้ามาพร้อมกับกำหนดจุดทางเข้านะครับหรือว่าตัว gate นะครับแล้วก็ตัวแม่พิมพ์เนี่ยอาจจะยังใช้เป็นตัวลักษณะของ boundary นะครับก็คือเป็นลักษณะของ mold cube แบบนี้นะครับเมื่อเราได้ดีไซน์ชิ้นงานที่โอเคแล้วนะครับได้ตำแหน่งทางเข้าที่เหมาะสมแล้วนะครับเราก็จะเริ่มมา คำนวณต่อในส่วนของการออกแบบระบบ Runner นะครับหากว่าชิ้นงานของเรา หากว่าแม่พิมพ์ของเรานั้นวางแผนว่าจะมีการผลิตในรูปแบบที่ออกหลาย cavity ต่อหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อวาง layout runner ได้แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มมาเป็น basic ของตัว mold design ของเราแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของระบบอุณหภูมินะครับ ทั้งตัว cooling channel หรือว่าตัว heater นะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัวระบบปลดชิ้นงานนะครับ ถ้าชิ้นงานมีความซับซ้อนก็อาจจะมีการวางตำแหน่งของชุดสไลด์เป็นต้นนะครับผมแล้วก็ในลำดับสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการนำแม่พิมพ์ที่เราดีไซน์ครบเสร็จสิ้นทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับ มาทำการจำลองอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ confirm การออกแบบของเรานะครับ ว่าเหมาะสมกับชิ้นงานตัวนี้แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น simulation scope ของ SigmaSoft ที่สามารถทำได้นะครับ เมื่อเราสามารถเอาแม่พิมพ์ทั้งลูกเข้ามา simulate ได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราจะสามารถดูเรื่องของการกระจายของอุณหภูมินะครับ ภายในแม่พิมพ์ได้นะครับ จังหวะที่โพลิเมอร์ถูกฉีดเติมเต็มเข้ามาในโพรงแบบนะครับ ในตัว cavity เนี่ย การประมวลผลของซอฟต์แวร์ก็จะประมวลผลร่วมกันนะครับ ระหว่างอุณหภูมิของตัวโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิของตัวแม่พิมพ์เองนะครับ สามารถที่จะจำลองในลักษณะของรูปแบบของ multi cycle ได้นะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าเราทำการ try mold นะครับในตัวแม่พิมพ์นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้นะครับว่าแม่พิมพ์ของเรานะครับ เมื่อทำการเริ่มการผลิตไปแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงช็อตที่ประมาณสักช็อตที่ 10 นะครับ มีตรงจุดไหนเกิด hot spot หรือไม่นะครับ หรือว่ามีบริเวณไหนที่ถ้าหากเป็นในกรณีของแม่พิมพ์ยางนะครับ ตัวการกระจายความร้อนของฮีเตอร์ของเรานั้นเข้าไปถึงบริเวณที่เราต้องการได้หรือไม่นะครับผม นะครับ แล้วก็ในส่วนของ process นะครับที่สามารถจะ set up ได้ภายใน SigmaSoft นะครับ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ผมก็เริ่มตั้งแต่ก่อนที่จะปิดแม่พิมพ์นะครับ เรามีการ ฉีดหุ้มหรือไม่นะครับ มีการต้องวางตัว insert เข้าไปในแม่พิมพ์ก็สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ แล้วก็โมเริ่มปิดนะครับ เริ่มฉีดนะครับ จนถึงในส่วนของ cooling หรือ curing นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เปิดแม่พิมพ์นะครับ สิ่งที่พิเศษกว่านะครับสำหรับ SigmaSoft ก็จะเป็นเรื่องของตัว ejection part นะครับ เราสามารถดูได้ว่า แม่พิมพ์นั้น ระหว่างที่เราปลดชิ้นงานนั้นมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นกับชิ้นงานบ้างนะครับ รวมถึงตัว tempering หรือ conditioning ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นในส่วนที่หลังจากเราปลดชิ้นงานออกมาแล้วนะครับผมพฤติกรรมของชิ้นงานจะเป็นอย่างไรต่อเมื่ออยู่นอกแม่พิมพ์นะครับทิ้งไว้ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง หรือว่าครึ่งวัน ในลักษณะนี้นะครับผม เทคโนโลยีเบื้องหลังของ SigmaSoft นะครับก็จะเป็นตัว Finite Volume นะครับแล้วก็ลักษณะ mesh เนี่ยจะเป็นลักษณะของ Cubic Mesh ในลักษณะนี้นะครับก็ถึงแม้จะจำลองทั้งแม่พิมพ์นะครับแต่ว่าเวลาในการประมวลผลเนี่ยก็ไม่ได้สูงโอเวอร์มากขนาดนั้นนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณรอบนอกนะครับที่เป็น mold base เนี่ยที่ไม่ใช่จุดสำคัญมากก็สามารถที่จะกำหนดให้ mesh บริเวณนั้นเนี่ยมีลักษณะของหยาบกว่าบริเวณที่เราต้องการได้นะครับที่โฟกัสก็อย่างเช่นชิ้นงานนะครับผมอาจจะต้องการให้ละเอียดเป็นพิเศษนะครับ ครับแล้วก็สามารถที่จะดูในเรื่องของการเสียรูปนะครับทั้งของตัว insert เองนะครับ insert ชิ้นงานนะครับในกรณีที่เป็นการฉีดหุ้มนะครับหรือว่า over molding นะครับหรือจะดูการเสียรูปของตัวแม่พิมพ์เองก็ตามนะครับหรือจะเป็น insert ของแม่พิมพ์นะครับเราสามารถที่จะดูการเสียรูปได้นะครับเมื่อเราดูการเสียรูปได้แล้วนะครับเราก็จะทราบว่ามีเรื่องของตัว stress เกิดขึ้นตรงจุดไหนบ้างนะครับก็จะนำไปสู่การทำนายผลเรื่องของตัวอายุการใช้งานของแม่พิมพ์นะครับใน SigmaSoft ก็สามารถที่จะทำนายอายุการใช้งานของแม่พิมพ์ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น process อื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัว compression molding นะครับ ก็สามารถที่จะจำลองได้แบบครบวงจรเหมือนกันนะครับ ก็เพื่อที่ว่าจะดูได้ว่าตัว preform ของเรานั้นนะครับ ที่วางเข้าไปในแม่พิมพ์เพื่อก่อนที่จะเริ่ม process ควรจะใช้ลักษณะแบบใดนะครับ ปริมาตรเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของตัวฉีด 2 วัสดุนะครับ หรือว่าตัว 2K molding นะครับ ก็จะเป็นการฉีดวัสดุแรกก่อนนะครับ อาจจะเป็น hard component นะครับ เป็นอาจจะวัสดุอาจจะเป็น thermoplastic นะครับ จากนั้นเรามาฉีดวัสดุที่2นะครับหุ้มเข้าไปในชิ้นส่วนแรกเป็น soft component นะครับ ก็อาจจะเป็นยางหรืออาจจะเป็นในส่วนของซิลิโคนนะครับผม อันนี้จะเป็นตัว viewer นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งได้ฟรีนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของเวลาที่เราต้องการประสานงานกับไฟล์อื่นนะครับ ก็สามารถที่จะ export result ออกมาเป็น 3D ลักษณะนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ หัวข้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็นไฮไลท์ของทาง SigmaSoft เขานะครับ ก็คือตัว Autonomous Optimization นะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็คือตัว Design of Experiment นะครับ ที่หลายๆท่านคุ้นเคยกันนะครับ หรือว่า DOE นะครับ ก็จากเริ่มต้นนะครับที่เราเล่ากันมาทั้งหมดนะครับ มันเป็นลักษณะของการที่เราให้ซอฟต์แวร์ช่วยประมวลผลให้นะครับ เรากำหนดเราใส่ข้อมูลโมเดลชิ้นงานเข้าไปนะครับ เราใส่ข้อมูลวัสดุนะครับ เราใส่พารามิเตอร์ของกระบวนการเข้าไปนะครับ เพื่อให้ซอฟต์แวร์นั้นประมวลออกมาเป็นตัว result ให้เรานะครับ แล้วเราก็ ประเมินผลอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดผลลัพธ์ไม่โอเคนะครับ เราก็จะย้อนกลับไปที่ process การออกแบบ หรือว่าการปรับพารามิเตอร์ใหม่ตามที่ดรเศรษฐวัฒน์ได้อธิบายไว้นะครับ แต่ว่าในส่วนของการทำ Optimize ในตัว SigmaSoft นะครับ ก็กลับกันนะครับ เราจะกำหนดเป้าหมายที่เราต้องการแทนนะครับ แล้วก็จะกำหนดตัวแปรเข้าไปนะครับ ว่าตัวแปรที่เราอยากจะปรับเพื่อเป้าหมายนี้นั้นมีอะไรบ้างนะครับ จากนั้นซอฟต์แวร์ก็จะประมวลผลออกมาให้เรานะครับ แล้วก็จะมีการ บอกเรานะครับว่าแต่ละตัวแปรแต่ละค่านั้นส่งผลอย่างไรกับเป้าหมายของเราบ้างนะครับ เป้าหมายไหนดีที่สุดนะครับผม โดยที่ตัวแปรที่เราสามารถจะกำหนดได้นะครับ ก็แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ใน SigmaSoft เนี่ยถือว่าครอบคลุมมากนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นตัวรูปทรงนะครับ หรือว่า Geometry นะครับ เป็นดีไซน์ทั้งต่างๆนะครับ ทั้งในส่วนของ Runner Layout นะครับ ตำแหน่ง gate หรือ Part Design เปรียบเทียบกันแต่ละเวอร์ชันนะครับผม ในส่วนของ Parameter นะครับ ก็เป็นเรื่องของเวลาแรงดัน แล้วก็อุณหภูมิทั้งหมดนะครับ เราสามารถมากำหนดเป็นตัวแปรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นวัสดุนะครับ สามารถที่จะกำหนดได้ทั้งในส่วนของวัสดุชิ้นงานเอง หรือว่าวัสดุแม่พิมพ์นะครับผม เพื่อให้สามารถตรงกับความต้องการที่เราอยากได้นะครับ อย่างเช่น อาจจะเป็นตัวtolerance นะครับที่เราอยากจะควบคุมของชิ้นงานนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว cycle time เองก็ตามที่เราต้องการจะลดลงนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างตัว simulation ปกตินะครับ ก็ simulation ปกติอย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกนะครับ เราใส่ข้อมูลให้เขาไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้กลับมานะครับ เป็นเปรียบเสมือนเป็นแค่One data point นะครับ หรือถ้าเปรียบเทียบเป็นงานจริงก็คือเหมือนเราฉีดไปแค่ช็อตเดียวนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดเป็น optimization นะครับ เรากำหนดในรูปแบบของตัวแปรนะครับ ตัวแปรที่ 1 ตัวแปรที่2นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิฉีด อุณหภูมิแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็แต่ละตัวแปรก็จะมีพารามิเตอร์ของตัวเองนะครับ อย่างเช่นอุณหภูมิฉีดนะครับ อาจจะเป็น70 ถึง 110 นะครับ step ไปทีละ10 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิแม่พิมพ์ก็เช่นกันนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็จะจับมา generate นะครับ เป็นความเป็นไปได้ทั้งหมดที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้ามีตัวแปรที่ 2 ตัวแปรที่ 3 ก็จะเพิ่มเข้าไปนะครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในลักษณะนี้นะครับก็ <coughs> ถ้าหากว่าตัวแปรของเรานั้นมีจำนวนที่เยอะมากนะครับ มันก็จะทำให้เวลาในการประมวลผลเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าจำนวนดีไซน์ที่เราได้มามันก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ ก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวกำหนดเป็น generation แล้วก็เป็นตัวแปรเข้าไปนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ก็จะทำการ run นะครับ แล้วก็เพื่อให้ได้ค่าที่ดีที่สุดออกมา แล้วนำค่าที่ดีที่สุดของ generation นั้นไปทำการ optimize ต่อนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบจำนวนที่เรากำหนดไว้นะครับ เพื่อให้ได้ค่าที่ดีที่สุดในการ optimization นะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้จากตัว SigmaSoft นะครับในการทำ optimization นะครับ มีระบบจัด ranking ให้นะครับว่าดีไซน์ไหนนั้นเข้าใกล้กับเป้าหมายของเราที่สุดนะครับ ดูได้ว่าแต่ละตัวแปรที่เราใส่เข้าไปนะครับ มีเอฟเฟกต์อย่างไรบ้างนะครับ สามารถดูได้นะครับว่าแต่ละตัวแปรนั้นส่งผลอย่างไรกับตัวเป้าหมายของเราบ้างนะครับ แล้วก็สามารถทำการประเมินได้นะครับว่าเราอยากได้แต่ละค่าในลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีตัว evolution parallel มาให้เราใช้งานเรียกง่ายๆว่าเป็นการตัด choice นะครับ โอเค ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของการเป็นตัว case study นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานเป็นตัวบูทยางนะครับ โดยที่ปัญหานะครับเกิดจาก มีปัญหาเกิดการแตกขึ้นบริเวณนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะเนื่องจากว่าอุณหภูมินะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอุณหภูมิหรือว่า process ปัจจุบันนะครับ ตัวโพลิเมอร์ที่ฉีดเข้าไปอยู่ที่ 80 องศานะครับ ในขณะที่ตัวสีเขียวนะครับ คือเป็นตัว insert ที่เป็นเหล็กนะครับ สีน้ำเงินเป็นตัว insert ที่เป็นพลาสติกนะครับ ก็ถูกใส่เข้ามาในแม่พิมพ์นะครับ ด้วยอุณหภูมิเริ่มต้นเท่านี้นะครับ อุณหภูมิแม่พิมพ์อยู่ที่ 160 องศานะครับ ก็เมื่อเราลองจำลองดูนะครับ ก็พบว่าเนื่องจากตัว insert ที่เป็นทั้งตัวพลาสติก แล้วก็ตัวเหล็กเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ส่งผลให้เวลาที่เราฉีดเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการอบชิ้นงานหรือว่า cure นะครับ ก็จะทำให้เกิดบริเวณที่เกิดอุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดอื่นนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นการจำลองโดยไม่ใส่ตัว insert เข้ามาเลยนะครับ ทางด้านขวาอันนี้คือใส่ insert ตามชิ้นงานจริงนะครับ ผมเมื่อเราทราบปัญหานะครับ เราก็ลองปรับ condition ดูนะครับ โดยที่ เพิ่มอุณหภูมิเริ่มต้นของตัว insert ทั้งคู่นะครับ ไปอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ลองฉีดดูนะครับ ก็พบว่าเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้นนะครับ ในส่วนของการฉีดเข้ามาปัญหานี้ก็อุณหภูมิที่แตกต่างกันก็กลายเป็นว่าใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับ ปัญหาที่ชิ้นงานแตกก็สามารถลดลงได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัว case study แรกนะครับผมก็ใน process ชิ้นงานจริงก็อาจจะจำเป็นต้องมีการอบตัว insert ก่อนนะครับทำอุณหภูมิให้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมก่อนก่อนที่จะใส่เข้าไปนะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับก็ยังคงเป็นตัวชิ้นงานที่เป็น bush อยู่นะครับผมก็เป้าหมายก็คือต้องการลด cycle time ลงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสีเขียวนะครับจะเป็นตัว insert ที่เป็นโลหะนะครับเป็นเหล็ก แล้วก็สีแดงจะเป็นตัวเนื้อโพลิเมอร์เรานะครับก็อุณหภูมิอยู่ที่ 80 นะครับ insert อุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ 20 นะครับแม่พิมพ์ก็อยู่ที่ 160 นะครับผมเมื่อเราต้องการทำการ optimize นะครับโดยการลด cycle time นะครับก็โอเคครับเราต้องการลด cycle time นะครับก็เรามากำหนดตัวแปรนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาตัวซอฟต์แวร์ของ SigmaSoft นะครับในการทำตัว optimization นะครับเรากำหนดตัวแปรแรกนะครับก็คือเป็นขนาดของ gate นะครับมีทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันนะครับ 1 1.5 แล้วก็ 2 มิลนะครับอีกตัวแปรหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิเริ่มต้นของตัว insert นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ 20 ถึง 100 นะครับ step ทีละ 40 องศาเซลเซียสนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี 3 พารามิเตอร์เหมือนกันก็คือ 20 40 นะครับ20 60 แล้วก็ 100 นะครับผมอันสุดท้ายก็คือตัววัสดุของตัว insert เองนะครับก็จะมีเป็น 3 วัสดุด้วยกันที่เราจะลองประมวลผลดูนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับมันจะเป็นเกิดเป็นดีไซน์ทั้งหมดนะครับ 27 ดีไซน์นะครับในส่วนของ target หรือว่าเป้าหมายของเรานะครับเราก็ตั้งไว้ต้องการให้เขาลดเรื่องของแรงดันฉีดลงนะครับเพิ่มอัตรา curing degree เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ลดในส่วนของตัว scorch นะครับหรือว่ารอยไหม้ในชิ้นงานในจังหวะที่ทำการฉีดนะครับเมื่อเราประมวลผลแล้วนะครับเราก็จะมีได้ออกมา result ออกมามากมายครับมีหลายดีไซน์นะครับคำถามคือเราจะสามารถรู้ได้ไงว่าตัวไหนดีที่สุดนะครับตามเป้าหมายที่เราต้องการนะครับผมก็ตัวซอฟต์แวร์นะครับจะมีการจัด ranking ให้นะครับก็อย่างใน automatic ranking ตัวนี้นะครับก็บอกว่าดีไซน์ 8 นั้นดีที่สุดนะครับโดยที่พารามิเตอร์ของเขาก็คือ insert อุณหภูมิ insert อยู่ที่ 100 นะครับ gate diameter 1.5 นะครับก็สามารถเพิ่ม curing degree ลด sealing pressure ได้นะครับพารามิเตอร์ตามนี้นะครับผมนะครับหรือว่าเราจะมาดูที่ตัว main effect ก็ได้นะครับก็อันนี้จะเป็น main effect นะครับก็บ่งบอกได้ว่าตัว material insert นั้นจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่นะครับในขณะที่ตัว gate diameter นั้นก็ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่นะครับแต่ตัวที่ส่งผลอย่างมากเลยนะครับต่อการทำ curing นะครับแล้วก็ลด cycle time ของเราก็คือตัวอุณหภูมิเริ่มต้นของ insert นะครับดูได้จากความชันนะครับของกราฟนะครับหรือเราจะมาดูตัว correlation matrix ก็ได้เช่นกันนะครับก็ตรงนี้สามารถบอกได้ว่าถ้าหากเราต้องการลดแรงดันฉีดนะครับเราอาจจะต้องนะครับอาจจะต้องมาปรับที่เรื่องของขนาดของ gate นะครับจะเห็นได้ว่าขนาดของ gate เนี่ยส่งผลโดยตรงนะครับกับแรงดันฉีดนะครับหรือจะเป็นเรื่องของ curing นะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนอุณหภูมินะครับของตัวอุณหภูมิเริ่มต้นของ insert ที่ใส่เข้าไปในแม่พิมพ์เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มอัตราการบ่มได้ดีขึ้นนะครับผมนะครับหรือจะมาใช้เป็นหน้าต่างของ parallel coordinate ตรงนี้ก็ได้นะครับในส่วนของแกน y นะครับ3อันแรกจะเป็นตัวแปรของเรานะครับที่เราป้อนเข้าไป 3 อันทางฝั่งขวามือก็จะเป็น target ของเรานะครับกราฟนี้นะครับใช้งานโดยที่เราบอกว่าเราอยากได้ curing degree ที่สูงๆนะครับ CC พวกนี้นะครับแต่ละเป็นตัวแทนของแต่ละดีไซน์ที่เกิดขึ้นนะครับเราบอกว่าเราอยากได้ curing degree สูงนะครับเราก็ทำการดึงนะครับดึง mark ตัวนี้ขึ้นมานะครับบอกว่า curing degree ของเราต้องไม่ต่ำกว่า 97 นะครับ ก็ดีไซน์ไหนที่ไม่อยู่ใน range นะครับก็จะถูกตัดออกไปนะครับสังเกตดูนะครับถัดมา scorch กับ filling pressure เราอยากได้ต่ำๆนะครับเราก็ดึงลงมานะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวไหนที่ไม่อยู่ใน range ก็ถูกตัดออกไปนะครับสุดท้ายก็จะเหลือแต่ตัวแปรของเรานะครับเราก็มาเลือกได้ว่าโอเคเราอยากใช้วัสดุตัวไหนนะครับเมื่อสุดท้ายแล้วนะครับก็เหลือเพียงดีไซน์เดียวที่เหมาะสมของเรานะครับก็จะได้มาเป็นดีไซน์ที่ 8 นะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวดั้งเดิมกับตัว Original นั้นเป็นยังไงนะครับ Original Design เนี่ยคือ diameter 1มิลลิเมตรนะครับตัววัสดุเหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าอุณหภูมิเริ่มต้นของตัว Original จะอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนทางฝั่ง Optimize นะครับตัว gauge diameter จะอยู่ที่ 1.5 นะครับแล้วก็อุณหภูมิเริ่มต้นของ Insert เนี่ยจะอยู่ที่ 100 นะครับผม ทีนี้เรามาดูเรื่องของตัว Curing นะครับ Filling นะครับผม ก็อันนี้เป็นจังหวะที่ฉีดเข้ามานะครับดูเผินๆก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเหมือนจะไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่หากเราทำการตัดตัว cross section ดูนะครับในส่วนของ result นะครับก็จะเห็นได้ว่าด้านในเนี่ยด้วยความที่ว่าอุณหภูมิของ insert นะครับมันต่ำนะครับทำให้เวลาฉีดเข้ามาเนี่ยอุณหภูมิบริเวณนี้มันก็จะต่ำตามลงไปด้วยนะครับซึ่งจะส่งผลไปสู่เรื่องของการ curing นะครับหรือเราจะมาดูในส่วนของตัวรอยไหม้ก่อนนะครับ scorch นะครับก็จะเห็นได้ว่าเกรดที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็ ทำให้การไหลดีขึ้นนะครับ มาในส่วนของการ curing นะครับฝั่งขวา Optimize นะครับก็จะเห็นได้ว่าการ <coughs> สุกตัวของตัวยางนะครับก็จะทำได้ดีกว่าทางฝั่งซ้ายนะครับผมที่เป็นOriginal Design ของเรานะครับ เนื่องจากตัว insert ที่เราใส่เข้าไปนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ก็เปรียบเทียบกันนะครับที่8นาที50วินาทีนะครับก็จะเห็นได้ว่าฝั่ง Optimize Design เนี่ย curing ไปได้แล้วทั้งหมด 90% นะครับในขณะที่ตัวดั้งเดิมนะครับตัว Original เนี่ยจะได้เพียงแค่ประมาณ 76% นะครับถ้าหากว่าอยากให้ตัว Original Design ได้ที่ 90% เท่ากันเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลา curing ถึง 10 นาทีนะครับก็จะเห็นได้ว่าเวลาเนี่ยลดไปได้ถึง1นาที 10 วินาทีนะครับก็ประมาณ 10% นะครับที่ save ต่อ1ช็อตนะครับใน Cycle Time นะครับแล้วก็เวลาเราผลิตกันก็แน่นอนนะครับมันผลิตกันเป็นหลายช็อตต่อวันอยู่แล้วนะครับก็จะยิ่งช่วยประหยัดเวลาตรงนี้ไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการใช้ tool ตัว SigmaSoft นะครับเข้ามาช่วยในการจำลองกระบวนการ process การฉีดขึ้นรูปยางของเรานะครับก็โดยสรุปนะครับตัว SigmaSoft นั้นสามารถที่จะจำลองได้ทุกกลุ่มวัสดุในการฉีดขึ้นรูปนะครับสามารถจำลองในลักษณะของเอาแม่พิมพ์เข้ามาร่วมประมวลผลได้ด้วยนะครับรวมถึงการทำลักษณะของการฉีดแบบ multi cycle นะครับก็การใช้งานนะครับก็ไม่ได้มีความยุ่งยากมากนะครับก็อันนี้เป็นภาพรวมของเขานะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่ระดับ Engineer นะครับไปจนถึงตัวฝั่งของ Project Manager นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับในการใช้ซอฟต์แวร์นะครับก็คือเรื่องของตัวการลดต้นทุนนะครับอันนี้ก็เป็น Customer Feedback นะครับที่ ทางลูกค้าทางฝั่งยุโรปเขาให้feedback กลับมากับ SigmaSoft นะครับก็แน่นอนนะครับ save ได้เยอะที่สุดก็คือในส่วนของ Production นะครับเพราะว่าเวลาเราเอาแม่พิมพ์ขึ้นไป run บน Production Line แล้วเนี่ยเวลาเราจะยกลงทีหนึ่งมันเสียหลาย ๆ อย่างนะครับก็จะ save ได้เยอะที่สุดนะครับผมก็ นี่เป็นตัว SigmaSoft นะครับก็เดี๋ยวในลำดับถัดไปนะครับผมจะขออนุญาตเปิดตัวซอฟต์แวร์ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัว SigmaSoft นะครับ Virtual Molding นะครับก็อันนี้เป็นตัวลักษณะของโปรเจกต์ที่ผมเตรียมไว้นะครับก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะครับอันนี้เป็นโปรเจกต์นะครับแล้วก็มีแต่ละโปรเจกต์ก็จะมีสามารถสร้างเป็นเวอร์ชันขึ้นมาได้นะครับก็อย่างเช่นโปรเจกต์นี้นะครับ Bush ยางนะครับเวอร์ชันแรกเนี่ยผมลองที่2 เกรด นะครับเวอร์ชันที่2เนี่ยก็เป็นลักษณะของ4เกรดแบบนี้นะครับส่วนเวอร์ชันที่ 3 ก็คือลองทำเป็นลักษณะของตัว TOE นะครับ Optimization นะครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูตัวแรกนะครับผม อันนี้ก็เป็นการใช้งานนะครับก็เรียบง่ายนะครับทำงานจากบนลงล่างนะครับเป็นหน้าไล่ไปเป็นหน้าๆเรื่อยๆนะครับอันนี้หน้าแรกนะครับก็จะเป็นหน้า Geometry นะครับก็ไว้ใช้จัดการ CAD Data นะครับก็จะมี tool เครื่องมือต่างๆ อยู่บริเวณนี้นะครับสามารถที่จะวาดตัว CAD Data ได้ในระดับ Basic นะครับอันนี้ก็เป็น ลักษณะของตัวชิ้นงานของเรานะครับ สีแดงก็จะเป็นตัวชิ้นงานยางของเรานะครับ สีเขียวนะครับก็จะเป็นตัว insert ที่เป็นเหล็กของเรานะครับ โอเคถัดมาก็จะเป็นหน้าการตี mesh นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ลักษณะ mesh ของ SigmaSoft จะเป็น cubic element นะครับ ก็อาจจะมีข้อพิจารณาในส่วนของที่เป็นส่วนโค้งนะครับ อาจจะต้องตีให้ละเอียดขึ้นนะครับผมเพื่อให้เข้ารูปชิ้นงานได้ดีขึ้นนะครับ การตี mesh ใน SigmaSoft นะครับ ก็เป็นลักษณะอัตโนมัติหมดเลยนะครับ เราเพียงแค่หนึ่งกรุ๊ปให้เขานะครับ ว่าต้องการความละเอียดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ป้อนไปตามความละเอียดนะครับ เมื่อเรา generate mesh เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ mesh quality ให้เราดูนะครับ ว่ามี defect อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ถ้าเกิดยังไม่โอเค เราเพียงแค่ มาปรับพารามิเตอร์ตรงนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่งซ่อมผิว mesh หรือซ่อมไฟล์ CAD นะครับตัวซอฟต์แวร์จะอัตโนมัติให้หมดนะครับ ก็ช่วยลดเวลาในการเตรียม process ไปได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต่อมาก็เป็นการ set up parameter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ material นะครับแบ่งเป็นชิ้นงานแม่พิมพ์นะครับ ตัว insert ของเราตัวระบบทำความร้อนหรือ heater นะครับ ก็ วัสดุของใน database ของ SigmaSoft นะครับ ก็มีค่อนข้างครอบคลุมนะครับกับ วัสดุที่นิยมใช้กันนะครับ ก็อันนี้จะมีเพียงแค่ rubber อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตอนสร้างโปรเจกต์ตอนแรกเราจะจำเป็นต้องเลือกครับว่าเราใช้วัสดุตัวไหนนะครับ อันนี้ผมเลือกมาเป็นงานฉีดยางก็จะมีเฉพาะวัสดุ rubber ขึ้นมาให้เราดูนะครับ หรือเราจะใช้ฟังก์ชันใหม่ล่าสุดของ SigmaSoft นะครับคือตัว Rubber Designer นะครับ ที่เราจะสามารถสร้าง Material Database เป็นของเราเองได้นะครับ ก็สามารถเลือกกลุ่มของวัสดุได้นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดได้ว่า ในส่วนของ thermal property นะครับ อย่างเช่นค่า specific heat นะครับ อยู่ใน range ของช่วงไหนนะครับ กลางต่ำสูงนะครับ แล้วก็ thermal conductivity ก็เช่นกันนะครับ ความหนาแน่นในส่วนของ density ก็เช่นกันนะครับ ตัว base viscosity ก็เลือกได้นะครับว่าจะอยู่ใน ระดับไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายตัวค่า T90 ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ หรือจะปรับเป็นลักษณะของเชิงลึกก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ฟังก์ชันนี้ของ SigmaSoft ก็จะช่วยในเรื่องของการที่เราจะหาสูตร compound นะครับ มาเพื่อใช้ขึ้นรูปตัวชิ้นงานของเรานะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาทดสอบเองให้เยอะนะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายในการทดสอบแต่ละครั้งก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับผมตัวนี้ก็จะสามารถช่วยได้นะครับ เราก็จะสามารถมาปรับพารามิเตอร์แบบละเอียดต่อได้ในตัวข้อมูลวัสดุตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับถัดมาก็เป็นวัสดุแม่พิมพ์นะครับอุณหภูมิเริ่มต้นของเขานะครับ ทางด้านขวานี้ทางด้านซ้ายนี้นะครับ ก็จะเป็น process parameter อื่นที่เราสามารถปรับได้นะครับ อย่างเช่น heat ค่า heat transfer นะครับโดยส่วนมากแล้วจะ automatic ให้หมดนะครับ แต่เราสามารถที่จะกำหนดเองได้เช่นกันนะครับ machine property นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเครื่องฉีดนะครับณปัจจุบันอาจจะยังมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ SigmaSoft เพิ่งเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน6นะครับ อันนี้ก็จะมีหรือว่าจะเป็น general ทั่วไปก็ได้นะครับ เป็นค่าที่ SigmaSoft ก็มีไว้ให้เราเราก็สามารถมาแต่งเองได้นะครับ ว่าเราจะใช้กี่ตันนะครับ screw diameter เท่าไหร่นะครับผมโอเค นะครับ ส่วนที่เป็นสีเทาเนื่องจากตัวชิ้นงานเราตอนนี้นะครับ เราอยู่ใน stage ของการออกแบบชิ้นงานอยู่นะครับ เราก็จะมีเพียงแค่ระบบ เรื่องของ runner กับ gate นะครับ และตัวแม่พิมพ์เนี่ยเราก็อาจจะเป็นของแบตเตอรี่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ Preplan Mold Heating Up เราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องทำการจำลองนะครับ หรือว่าจะเป็นระบบพวกนี้เองนะครับพารามิเตอร์พวกนี้นะครับ ก็step นี้ผมจะทำแค่ในส่วนของ filling ก่อนนะครับ ก็อันนี้ผมใช้เป็น filling time อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าหากว่าต้องการแบบ เป็นลักษณะอื่นนะครับ อย่างเช่นตัว flow rate กับ shot volume นะครับ ก็สามารถที่จะ input ค่าเข้าไปได้นะครับ ลักษณะของตัว heater ของเรานะครับ ผมตั้งไว้เป็นเปิดตลอดนะครับ แต่ถ้าหากว่า เมื่อเราจะ simulate ถึงขั้นสูงๆแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะเอาเป็นลักษณะ option ไหนนะครับผม สามารถกำหนดเป็นลักษณะของ PI controller ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลามาดู result กันเลยนะครับ result คร่าวๆนะครับ ก็ result ที่เราสามารถดูได้นะครับ อย่างเช่นเรื่องของอุณหภูมิการฉีดนะครับผม ครับสามารถที่จะดูอุณหภูมิได้นะครับ ดูเรื่องของตัว weld line ได้นะครับ weld line ที่เกิดขึ้น เป็นลักษณะของแอนิเมชันนะครับ ดูเรื่องของ curing นะครับ curing degree นะครับ สามารถที่จะ cross section ดูได้เหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำการเปรียบเทียบ result ได้ด้วยนะครับ ระหว่างเวอร์ชันที่เราเปิดอยู่กับเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เราเป็นลักษณะของ 4 gate แบบนี้นะครับ ก็เห็นได้ว่า result ก็จะขึ้นมา 2 หน้าต่างนะครับ สามารถที่จะเปรียบเทียบกันในแต่ละดีไซน์ได้ ครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ของ SigmaSoft นะครับหรือว่าเราจะดูในส่วนของตัว DOE นะครับ นี่ก็เป็นตัว optimization ที่ผมทำไว้นะครับก็เป็นจำนวน gate 2 3 4 นะครับ diameter 1 กับ diameter 2นะครับแล้วก็ลองดูเป็นอุณหภูมิเริ่มต้นของ insert นะครับ 25 ถึง 75 นะครับผมโดยที่เป้าหมายก็คือลดตัว scorch ใน filling กับเพิ่ม curing degree นะครับ เรามาดูที่ assessment นะครับโอเค หน้าแรกของ assessment ก็จะโชว์นะครับเป็น ranking ให้เราดูนะครับว่าดีไซน์ไหนนะครับเข้าใกล้กับเป้าหมายของเราที่สุดนะครับหรือเราจะมาดูเป็นตัว main effect แบบนี้นะครับ ก็จะดูได้ว่าโอเคนะครับในเรื่องของจำนวน gate กับ diameter ของ gate อาจจะไม่ส่งผลเท่าไหร่กับเป้าหมายที่เราเซตในรอบนี้นะครับ แต่ว่าอุณหภูมิของตัว insert เนี่ยส่งผลอย่างมากนะครับ จะมาดูที่ตัวนี้นะครับตัว parallel ตัวนี้นะครับอันนี้เป็น 2 เป้าหมายของเรานะครับเราว่าเราอยากได้ curing degree สูงๆนะครับ เราก็เลือกเข้าไปนะครับ เราอยากได้scorch ต่ำๆครับเราก็ดันลงมาสุดท้ายมันก็จะเหลือแค่ดีไซน์เดียวก็คือดีไซน์ที่ 18 นะครับ เรากลับมาดูที่ตัว table เหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงกันนะครับ สามารถที่จะดูข้อมูลได้นะครับว่าดีไซน์ที่ 18 นี้คือใช้พารามิเตอร์ไหนนะครับ เป็นอุณหภูมิเริ่มต้นของ insert ที่ 75 นะครับ gate จำนวน 2 ทางเข้าที่ diameter 2 นะครับ ได้ค่า curing degree เท่านี้ scorch เท่านี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของตัว SigmaSoft Virtual Molding นะครับ ขอจบการนำเสนอเท่านี้